ก็เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไง ก็ชีวิตเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่าไปอยู่เดิมเดิมต้องเปลี่ยนครั้งความคิดเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนอะไรทุกอย่าง มันไม่มีอะไรแน่นอนไงต้องมีการเปลี่ยนแปลง ฮะ ชีวิตเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง โอเค อ่ะใครไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอตัวเล็กขึ้นมาเลยอ่ะ
ผมขึ้นดีไหมอาจารย์
นะ
ให้ผมขึ้น
นะ เราเดี๋ยวเรามองไม่เห็นไงเราขึ้นเราเมื่อวานเรามาครึ่งวันเราไม่ได้มา
วันนี้แขกเหรอ
อ่ะใครขึ้นมาผู้ชายขึ้นมาเลยคุณหมอ
ผมขึ้น
อันนี้อันนี้ขึ้นเมื่อวานขึ้นแล้วอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนท่าใหม่ก็ได้
ผมขึ้นอ่ะ
ได้ได้ได้ ฮะไหน อะไรเลย อันนี้ให้ให้ให้ไม่ให้พี่เลี้ยงขึ้นพี่เลี้ยงเดี๋ยวขึ้นท่าท่าท่าเก็บตกไปเลย เอาขึ้นมาเลยน้องป้อง มาสัมผัสดูว่า ที่เราเพื่อนเราจับให้กับ อาตมาให้ต่างกันไหมอ่ามันจะได้ดูดูกัน ก็นั่งนั่งก็ได้นะหาที่นั่งหาที่ยืน อย่าบังกันนะ อย่าบังกันนี่บังหรือเปล่า อันนี้บังหรือเปล่า นะไม่ได้เซ็ต โอ้แผนกกล้องอาตมาไม่ได้เรื่องเลย นะ หนังสือที่เอามาอ่ะ เอ่อ เอ่อเดี๋ยวพักเบรกนะหนังสือที่ใครสั่งอันนี้นะแล้วก็ใครที่จ่ายตังค์ไปแล้วมารับด้วยนะ รู้สึกว่า หนังดีมียาขายตลอดเลย เดี๋ยวรอบหน้าไม่ขายยาแล้ว เก็บยาก่อน อ่ะพร้อมหรือยัง อ่ะ อ่ะ เช็ดเท้าใช่ไหมอ่ายกนิ้วยกสองนิ้วมือกัน ยกสองนิ้วมือกันตาดู ว่าตามตาดู หูฟัง สมองคิด
สมองคิด
จิตใจจดจ่อ
จิตใจจดจ่อ
ไม่เข้าใจให้ถาม
ไม่เข้าใจให้ถาม
กลับบ้านทบทวนเสมอ ตอนนี้ตอนนี้เรามีตากี่ตา สองตาไม่ใช่บางคนมีสามตา มีตาที่กล้องนี่นะสี่ตาเลย แล้วก็ตรงนก ทีวีห้าตาเลย เก็บกล้องไว้หมดเลยนะ ต้องบางทีแค่ตาดูยังไม่พอนะใช้เมม มือถือบันทึกไปอีกโอ้โห มันเยอะมากๆเลยนะ นะพยายามดูบ่อยๆซ้ำบ่อยๆเห็นไหม ข้างไหนยาว ฮะ ซ้ายซ้ายนี่อืมพี่เลี้ยงมองยังไงแสดงว่าองศาไม่ถูก เห็นไหม เห็นไหมถ้าใครอยู่ข้างหน้าคุณหมอดูสิ ไหมมันจะสูงต่ำไม่เท่ากันเห็นไหม ซ้ายสูงกว่านิดหนึ่ง ซ้ายสูงกว่านิดหนึ่งถ้าถ้าเรารู้ว่าข้างนี้สูงเราไม่ต้องไปยกก็ได้เราชำนาญแล้วพอละ ที่ที่หันเตียงมาเนี่ยปุ๊บเดี๋ยวเวลายืนน่ะมันจะได้ยืนตำแหน่งเดียวกันมุมเดียวกันมันจะไม่งงนะเมื่อวานเห็นยืนก็คนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวาบางคนเป็นต่างประเทศเขาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะ อืม โอ้อันนี้ช่วงคอมีปัญหานิดหน่อย คอจะอันนี้ ตึงๆอกช่วงบนเนี่ย โอ้ก็โอเคอยู่นะ อืม จะให้ดูหลายๆรอบดูให้ซ้ำๆภาษาเลยเขาว่า เอ็น พี ว่าให้เห็นบ่อยๆซ้ำบ่อยๆทำบ่อยๆดูบ่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะจำได้ถ้าทำยี่สิบเอ็ดรอบนี้รับรองจำได้แล้ว อ่ะโอเค อ่ะเสร็จแล้วท่าอะไรต่อ ละคอละอึบยกลงมา บางคนเอามาไว้ใส่ในหลุมเนี่ยมันจะเหลือไหมเนี่ยถ้าบิดไปเนี่ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวยุ่งบางคนก็มาไว้แบบนี้ ถูกไหมนี่ถูกไหมไม่ถูกนะบางทีต้องโอ้โหจะทำให้ดูตั้งหลายรอบอะใช่ไหมอืมเนี่ยต้อง หน้าถ้านอนคว่ำเนี่ย ให้หน้าหันเข้ามาหาเรานะอ่าถ้านอนหงายนี่ก็ หน้าตรงข้ามกับเรานะ บางคนก็เอามือเนี่ยส้นมือไปกระแทกตรงเนี้ย ตรงไหนนะ อ่าอะไรนะอุตส่าห์เสริมจมูกเสริมกรามมาเอ้ากรามเบี้ยวเลยเดี๋ยวยุ่งนะ ก็ที่จริงเราไม่ได้เน้นออกตรงนี้เราเราจะเน้นออกทางปลายมือเรานะ เน้นออกทางปลายมือเรานะ แค่ยืดเฉยๆดังละ นะ มันจะไม่เจ็บนะถ้าเราเอามือนี่อัดเข้าไปเนี่ยมันจะเจ็บแต่พยายามอย่าให้เว้นช่องลม เห็นไหม อ่า โอเค วันนี้จะขึ้นท่าเสริมนอนหงายขยับลงไป ขยับลงไปหน่อย ท่านี้เจ้าของลิขสิทธิ์อยู่ที่นี่นะ มือประสานท้ายทอย ท่านี้ชื่อว่าท่าตุรกีนะท่าตุรกีเจ้าของลิขสิทธิ์ในนี้เลยอ่าขอเชิญไปไหนเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะ เฮ้ยอยู่ตรงนี้เองเจ้าของลิขสิทธิ์เองถ้าตุรกีคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาอยู่ตุรกีสามสิบกว่าปีเสร็จแล้วเขามาแบ่งปันให้ ช่วงรุ่นที่สี่ไปที่หกไม่รู้นะรุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกรุ่นไหนไม่รู้เนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็อาจารย์อาจารย์ว่าอาจารย์ทำไมสอนหมดทุกท่าเลยไม่กักไว้สักท่านั่นเนี่ยหนูก็มีท่าเดียวท่าสุดสุดท้ายท่าแบบดีมากเลยเอาขึ้นมาเลยเอามาโชว์เลยเจ้าของโทรโชว์เองเลยค่ะ อืมเดี๋ยวนะฮะแต่มาไม่โชว์เลยก็อันนี้มีเจ้าของลิขสิทธิ์ ตุรกี
ท่านี้มันจะช่วยจัดกระดูกตั้งแต่ C เนี่ยค่ะมาถึง
อืม
thorax เนี่ยค่ะ มันดีมากเลยถ้าแบบเราจัดอันอื่นไม่ออกแล้วท่านี้มัน
ใช่
safe แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเขาตั้งศีรษะค่ะแล้วเขายังตั้งไม่ได้อ่ะเราต้องมาคลายตรง
อืม
ตรงเนี้ย